จะพาไปดูภาพเหตุการณ์วินาทีระทึกครับนี่คือพระธาตุเจดีย์วัดศรีสุพรรณกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับใครที่ไปเนี่ยคงจะเคยเห็นพระธาตุเจดีย์แห่งนี้แหละอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วปรากฏว่ามันชุ่มน้ำมาหลายวันต่อเนื่องกันครับและเมื่อวานนี้เกิดเหตุพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาคนและถ่ายภาพคลิปวินาทีสำคัญนี้ไว้ได้ครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้และพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยครับวินาทีที่องค์พระธาตุที่มีความสูงกว่าตึกสามชั้น
ค่ะ
ก่อสร้างมาห้าร้อยยี่สิบสองปี
ครับ
คือตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบสาม เนี่ยนะครับอันนี้ของวัดศรีสุพรรณที่ตำบลหาดยาอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอหายยานะครับอันนี้พังถล่มลงมาเพราะว่าเขาบอกว่ามีอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นโนรูเนี่ยแหละ
ค่ะ
มันก็ส่งผลทำให้น้ำฝนเนี่ยมันเข้าไปเซาะด้านในจนกระทั่งมันเป็นรอยร้าว
อืม
แล้วก็พังคลืนลงมาแบบนี้นะครับ พระธาตุมีความสูงแบบนี้อยู่ใกล้อาคารเรียนด้วยนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าไม่มีเศษชิ้นส่วนใดเลยขององค์พระธาตุที่ล้มไปโดนอาคารเรียน
ค่ะ
แม้แต่น้อยครับ
โอ
ครับ
้
เนี่ยฮะเมื่อสักครู่คงจะเห็นเลยนะครับว่าล้มลงมาแบบนี้เนี่ยแต่ไม่โดนอะไรเลยนะครับ เจ้าอาวาสก็รีบกันพื้นที่ครับไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปยังบริเวณจุดที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็รีบแจ้งกรมศิลปากรที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สำนักพระพุทธเนี่ยให้รับทราบกันนะครับ
มันล้มลงเนี่ยมีความรู้สึกสองอย่าง ครับ อย่างหนึ่งก็คือใจหาย ครับ เพราะว่าพระธาตุทั้งองค์ล้มลงมาจนไม่เหลือ รูปทรงแบบโบราณ ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีใจก็คือ มันเกินคาดที่เราคาดว่าจะเกิดอุบัติภัย แต่ว่าทีนี้มันไม่เกิดแม้แต่ยอดฉัตรดังกล่าวแล้วว่า เวลาน่าจะล้มฟาดอาคารแต่ปรากฏว่าไปล้มลงตรงระหว่างของอาคารเรียนสองหลังของโรงเรียน
นี่ฮะโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
อืม
ต้องบอกว่าทำให้คนอดคิดไม่ได้นะ
ค่ะ
ว่านี่แหละพระคุ้มครองจริงๆนะครับเอาสาเหตุครับสาเหตุที่ถล่มลงมาก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาสะสมหลายสัปดาห์แล้วครับจนกระทั่งน้ำมันซึมเข้าไปและองค์พระธาตุเนี่ยเกิดรอยแตกร้าวขึ้นซึ่งรอยร้าวเนี่ยเกิดมาขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นการที่ไปคิดถึงเรื่องอาถงอาถรรพ์อะไรที่ทำให้พระธาตุต้องพังถล่มลงมาไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นจากด้านในนะครับทำให้ดินมันสะสมน้ำอยู่ด้านในแล้วก็เกิดแรงดันออกมาข้างนอกครับจนกระทั่งทำให้เกิดการพังถล่มลงมาแบบนี้ซึ่งภายในองค์พระธาตุแห่งนี้ครับ ไม่มีตัวยึดใดๆนะครับเป็นการก่ออิฐและปูนก่อขึ้นมาอายุกว่าห้าร้อยปีแบบนี้แล้วก็ยังไม่ได้มีการบูรณะมาก่อนหน้าด้วยนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการทำพิธีขอขมาดำเนินการต่อไปในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนี่คือสิ่งที่อยู่ในองค์พระธาตุครับคุณผู้ชมครับพระพุทธรูปสำริดพระพุทธรูปแก้วและวัตถุโบราณต่างๆที่อยู่ภายในองค์พระธาตุเมื่อวานนี้ก็มีการเก็บรวบรวมขึ้นมาเอามาวางให้เห็นแบบนี้เลยนะครับว่าภายในเนี่ยบรรจุ มวลสารต่างๆและองค์พระต่างๆเนี่ยที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีเช่นเดียวกันหลังจากนี้ครับทางวัดจะดำเนินการออกแบบและก่อสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นแต่ว่าแน่นอนครับต้องอาศัยปัจจัยจากญาติโยมทั่วประเทศนะครับที่จะร่วมบริจาคสมทบทุนเข้ามาเพื่อสร้างองค์พระธาตุใหม่ที่จะวางไว้ที่วัดศรีสุพรรณนะครับ
ครับ